สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหัวหน้าชุด PCT ชุดปฏิบัติการ 5 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมตัวนางสาวแก้วใจหรือหมวยเอกภพสุภาพอายุ 48 ปีบ้านเลขที่ 348/3 หมู่ 3 ซอยสุขสวัสดิ์ 2 แขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 2919/2565 ลงวันที่ 18 ธันวาคม 2565 กล่าวหาว่ากระทำผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนำส่งพนักงานสอบสวนสน.สายไหมดำเนินคดีตามกฎหมายสามารถจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านไม่มีเลขที่ซอยสุขสวัสดิ์1แยก10แขวงบางปะกอกเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครพฤติการคือผู้ต้องหาเปิดบัญชีธนาคารและขายบัญชีธนาคารต่อให้กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะนำบัญชีม้าที่หาซื้อมาได้มาใช้ในรูปแบบเป็นบริษัทสินเชื่อหลอกให้กู้ยืมเงินอ้างกับผู้เสียหายว่าต้องทำการโอนค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันและค่าดำเนินการอื่นๆเข้ามาก่อนซึ่งอาศัยความเดือดร้อนของประชาชนเป็นช่องว่างในการหลอกลวงและยังมีการหลอกลวงในรูปแบบลงทุนออนไลน์เสนอให้ผลตอบแทนในอัตราที่สูงซึ่งเป็นการจูงใจให้ผู้มาลงทุนอยากที่จะเข้ามาลงทุนที่ไม่ได้ทำการศึกษาในการลงทุนมาก่อน จากนั้นเมื่อผู้เสียหายโอนเงินเข้ามาแล้วก็จะปิดบัญชีหนีสร้างความเสียหายให้กับประชาชนมูลค่าความเสียหายรวมกว่า1ล้านบาทในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ตรวจสอบประวัติการกระทำความผิดพบว่าผู้ต้องหากระทำความผิดในลักษณะเดียวกันอีก4คดีและมีหมายจับอื่นๆคือหมายจับศาลแขวงพิษณุโลกหมายจับศาลจังหวัดลพบุรีหมายจับศาลแขวงเชียงดาวและหมายจับศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.สายไหมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนพลตำรวจตรีธีรเดชบอกว่านโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้จัดชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบสวนติดตามคนร้ายที่เป็นภัยออนไลน์สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากและยังก่อเหตุต่อเนื่องจึงฝากเตือนไปยังประชาชนอย่าหลงเชื่อการหลอกลวงโดยอ้างเป็นหน่วยงานเอกชนหรือเป็นบุคคลอื่นๆรวมถึงการหลอกลวงให้ลงทุนหรือยืมเงินในรูปแบบต่างๆเพื่อหลอกให้ประชาชนหลงเชื่อและทำการโอนเงินไปยังบัญชีคนร้ายซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนได้